โย่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Kingdom Rush Origins นะครับผม พบกับผมนายหัวกุหลาบคนเดิมนั่นเอง <laughs> อันนี้ก็1 2 3 4 5 6อันนี้ก็มาด่านที่6เรียบร้อยแล้วนะครับผม จากด่านที่แล้วก็ ศัตรูมาทั้งหมด4ทางนะครับผม ด่านนี้ก็ ผมลองสังเกตดูก็ดูดิ ด่านยาวเรื่องไงนะ มาเล่นกันเลยดีกว่าครับ พอเปิดเกมมาผมได้ อันนี้เป็นของอะไรของเวทเปล่า New Tower Unlock นี่เป็นของเวทนะครับผม อะไรสักอย่าง ศัตรูมาทั้งหมด3ทางนะครับผม อันนี้เป็นฐานเรา เอ้ยไม่ดิ นี่ศัตรูมาทั้งหมด1 2 3 4 4ทางเหมือนเดิมนะ อ๋อ นี่ฐานเราอยู่นี่ โอเค ข้างบนมีนกด้วย อินทรียักษ์ ไม่ผมขอตัดไปช่วงวาง tower เสร็จเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ผมก็วาง tower เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ผมจะวางเวทไปตรงนี้ก่อนเลยนะครับ เนื่องจากมันปลดล็อกมาใหม่นะ ผมจะลองใช้ทดสอบดู อันนี้ผมก็จะวางทหารกันไว้ แล้วก็ stone นะครับผม อันนี้ผมก็จะ save ไว้หน่อยนะ เผื่อมีตัวหลุดอะไรเข้ามา จะวางทหารไว้ตรงนี้กับเวทนะครับผม ธนูผมก็ <laughs> ซื้อไว้นี้อันเดียว มาครับ เริ่มเลย เปิดมาก็ อันนี้ก่อนเลยแล้วกัน เฮ้ย อ๋อ มันช่วยยิงด้วยนี่ นี่ดูดิ โอ้ ข้างบน น่าจะพันธมิตรเรานะ ตอนแรกผมก็นึกว่าบอส หมาไฟมาเยอะเนี่ย โอ้ย damage แรงอยู่นะผมว่า ดูดิ ไอ้ข้างล่างก็มีตัวหนึ่ง ช่วยได้เยอะเลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้นี่ปะ นี่ไอ้ตัวฮีโร่ที่ว่าเราเล่นไปเมื่อด่านที่แล้วอะ เออ ใช่แน่นอนเลย มันมาช่วยเรานะครับอันนี้ นะครับ อันนี้เพิ่มมาเป็น3ทางละ วางฮีโร่ไว้ก่อน อ๋อลืมตรงนี้มานี่ว่า อัพธนูก่อนดีกว่า ไอ้ตัวพวกนี้มันไม่ได้อึดมากนะครับ ผมก็เลยจะไม่ได้นี่มาก เดี๋ยวตรงกลางผมดูก่อนว่าผมจะวางอะไรดีนะครับ จำนวนเริ่มเยอะแล้ว อ้าว อุ้ย เกือบ นึกว่าจะหลุดเข้าไปได้แล้วนั่นแหละ หลุดนี่แย่เลยนะเนี่ย ทางที่4เปิดแล้วตอนนี้ ปลูกไงดีวะ อันนี้แล้วกัน เอากันไว้ตรงนี้ Thunder ตั้งชื่อว่าอะไรดี Thunder Blue ตอนนี้ก็มีกากอยปะ <laughs> ไม่ใช่ปลากากอย ไอตัวที่แล้วอะจำได้ไหมที่ว่าด่านไอแมปฟอนเทียผมตั้งชื่อว่ากากอย เอ้ยไม่ดีมันชื่อกากอยอยู่แล้ว แต่ผมไปลองว่าแจ็คเป็นคาวบอย <laughs> ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย โอเคเหมือนมันจะหลุดเข้ามาลึกละ เรียบร้อย พอสู้ได้อยู่นะครับ อยากรู้จังเลยว่านกมันนี่มันช่วยอะไรเราได้นะครับ มันยังไม่ได้แสดงความสามารถอะไรให้เราเห็นเลย ตอนนี้ตัวบินมาเยอะมากเลยนะ นี่ผมปลูกเป็นเวทดีกว่า อันนี้เป็นอะไรดี เป็นสโตนแล้วกันมา ตรงกลางผมจะเน้นไอ้นี่ถึกๆหน่อย ตีแบบว่าตีแอเรียเยอะๆนะครับ เพื่อศัตรูมาเยอะจะได้เคลียร์ได้เร็วขึ้น อ๋อ ตอนนี้จอมเวทมา3ตัวนะ จัดการก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้มันน่ารำคาญครับ เมื่อกี้อะไร อ๋อ นี่พวกเราเหรอ ใช่ไหม ไหนกดดิ เออ ใช่เนี่ย พวกเราเนี่ย ปล่อยไฟด้วย แล้วก็หายไปเลย โอ้ พอด่านอัปเดตอะไรมาใหม่ๆนี่ มีตัวละครพิเศษเยอะนะครับ ผมว่าแค่ธนูช่วยเรายิงก็ผมก็ว่ามันก็พิเศษแล้วนะ อันนี้ก็มีพวก Thunderbolt อะไร <laughs> Thunderbolt อย่างเงี้ย เอาฮีโร่แตกตอนไหนเนี่ย ไม่ได้ดูเลย ไอ้พวกจอมเวทนี่มันน่ารำคาญนะ ไอ้ตัวหมาเวทเนี่ย ตีอย่างแรง อึดด้วยนะ กันเวทโดยเฉพาะอีก เดี๋ยวผมเก็บเงินไว้อัพเวทดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ผมต้องกันตรงกลางก่อน เพราะว่าทางตรงนี้มันตัว มันให้ที่วาง tower มาน้อยนะผม เนี่ย ตรงนี้น้อยมาก เดี๋ยวผมต้อง save กันตรงนี้ก่อน อาจจะยังไม่ได้อัพเวทเวล3ตอนนี้นะครับผม เนี่ยพูดปุ๊บปั๊บแล้วเริ่มจะเข้ามาลึกแล้วเนี่ย อ้าวแล้ว Thunderbolt ไปไหนแล้วล่ะ <laughs> ฟินิกซ์ดิเออ น้องฟินิกซ์นะครับผม หายไปละ สายฟ้าฟาดลงไปก่อน เดี๋ยวผมอัพไม่นี่ดีกว่า ไอ้ stone ยังไม่ได้อัพเลย เพิ่งอัพไป2เอง ปัญหามาละ เวตรงนี้เยอะ ไอ้ stone อยู่ไหนวะ โอเคอยู่นี่ เรียบร้อย พลังไป กันดีจังเลย เวทเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย อืดด้วยอีก เดี๋ยวย้ายฮีโร่ดีกว่า เริ่มเข้ามาลึกแล้ว มาสักที เอาใช้เลย โอเค เอาใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ตอนนี้ผมก็จะจำกัดไอ้พวกหมาเวทไปหมดละ เหลือแต่หมาใหญ่แล้วก็ตัวเงานะครับ ชาโดว์ ตอนนี้หมาใหญ่มาละ คือทุกคนอาจจะสังเกตว่าทำไมผมปล่อยสายฟ้าลงถี่จังเลย เพราะว่า เผื่อใครไม่รู้นะครับ เวลามันจะขึ้นเวฟใหม่ พอเรากดขึ้นเวฟใหม่ปุ๊บอะ ไอ้พวกเนี้ย มันจะรีเร็วนะครับผม ผมเลยจะกดใช้บ่อยพอสมควร คือมันก็จำเป็นที่ต้องใช้นะครับผม เพราะว่าบางทีศัตรูมาเยอะเกินนะ ผมถึงบอกไปว่าผมจะอัพไอ้ตัว cannon เป็นหลัก เอ้ย cannon อะไรล่ะ stone อย่างเงี้ย เดี๋ยวผมรอนี่ก่อน สมมติผมวางไป ผมกด รีเสร็จละ ทหารผมก็คือจะรีเร็วนะครับ หมาเวทมาอย่างเงี้ย ห่วย น่าลำแยกับมันจริงๆ เดี๋ยวรอมาใกล้ๆก่อน ประมาณนี้ผมจะปล่อยทหารไป ทหารแทบทำอะไรไม่ได้เลย ธนูเมจิก ยิงช้าลง ออกมาลดเกาะด้วยนี่หว่า เนี่ย ใช้ทันเดอร์อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ผมจะจัดการให้หมดเลย เขาจะได้ไม่มีปัญหาไอ้นี่ทีหลังนะครับ เดี๋ยวผมเก็บเงินอัพไอ้นี่ดู ไอ้ตัวฮีโร่ที่ว่าผมได้มาใหม่นะครับ มาได้เงินแล้ว ผมอัพเลย ว้าว ว้าว ตีโคตรเร็ว very fast อันนี้ตีเท่ากับธนูเลเวลวันนี้เลยนะ เลเวล3 อ๋อ แต่ damage เวทลดลงมาเยอะมากเลยนะครับ เอ้า นี่ไงเรามี Phoenix 2ทางแล้วเนี่ย น่าจะยากนะครับ มันก็เลยให้ Phoenix เรามาเยอะ แถมมันยังให้พวกธนูเรามาอีก ฮีโร่แตกตอนไหนวะเนี่ย ไม่ได้ดูเลย ยังไม่ถึงคราวใช้ เก็บไว้ก่อน เวทปกติ อันนี้เวล3 3 4 5 16 ลดมาเหลือ8กับ16 โอ้โห ลงมาเยอะเลยนะ แต่แลกกับความเร็ว คุ้มไหมเนี่ย คุ้มแหละมั้ง จัดการไป เวทมาตรงนี้ก่อน เริ่มเยอะแล้ว แลกกับความเร็ว damage ลด ก็ผมว่าแล้วแต่สถานการณ์นะ 86 แต่ตีด้วยความเร็ว แล้วก็ อันนี้น่าจะติด อันนี้คืออะไร ติดไฟเหรอ Blocking Magic อันนี้คือเหมือนแบบระเบิดนะ เวทระเบิดก็ damage อยู่ที่ 80 ก็โอเคผมว่า ปล่อยไอ้นี่ไปก่อน โอ้ เริ่มเยอะแล้ว อ๋อ พอเข้าใจผลแล้วว่าทำไมเวทมันต้องตีเร็ว เพราะว่าจำนวนของอันนี้มันมาเยอะนะครับ ไอ้พวกกัก ไอ้พวกนกบินได้อะไรพวกเนี้ย มันมาเยอะ โอเค ก็เก็ตอยู่ เพราะถ้าเวทปกติอะมันตีช้าด้วยแหละ มันอาจจะยิงไม่ทันนะครับ ตอนนี้เวล11แล้วนะครับ เอาสายฟ้าลง อย่างผมกดปุ๊บ เนี่ย ลดมา 24 วินะครับผม ก็รออีกแป๊บหนึ่งก็จะสามารถไอ้นี้ได้ละ เอากลับมาใช้ใหม่ได้ อัพธนูก่อน ฟีนิกซ์หายยาวๆเลยทีนี้ ก็ผมว่ามัน cooldown นานไปหน่อยนะ เพราะว่าพื้นที่อ่ะมันตีแค่นิดเดียวเอง อย่างตัวเพิ่งมาตอน wave ที่10อ่ะ มันตีแค่ตรงเนี้ย ฐานถึงตรงนี้เอง ก็ผมเลยมองว่ามัน cooldown ช้าไปนะ อ้าว กดใช้ผิด จะไปกดทหาร นิ้วไปโดน thunder แล้วงั้น ตายแล้วผมกดเร็วไปหน่อย <laughs> นิ้วผมเร็วได้ไง โอเค โอเค รีบมา รีบมา ฮึบ โอ้ย อย่าเข้าไปนะ อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป เฮ้ย ส่งมาช่วยดิ อย่าเพิ่งเข้าไป อย่าเพิ่งเข้าไป โอ้ย เกือบ เกือบ โอ้ย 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 ใจแทบหายเลย ไม่อยากเริ่มใหม่นะเนี่ย อ้าว ฮีโร่แตก จบแล้วชีวิต เฮ้ย อย่าเข้าไปนะเว้ย เฮ้ย ธนูช่วยยิงหน่อย สายฟ้าลง โอ้โห ศพเกลื่อนเลย โอ้โห อย่างเยอะ โอ้ เยอะจริง เยอะจริง จริงจริงจริงเลยทีนี้ ฮีโร่มา เออ โอเค โอเค โอ้ เกือบคุมไม่อยู่เลยทีนี้ เกตเลยว่าทำไมมันต้องตีเร็วนะครับ <laughs> อุ้ย เมื่อกี้เห็นไหม ผมเพิ่งสังเกต อ๋อ คือเวทอะ เมื่อมันยิงใส่ใครแล้วตัวมันจะระเบิดแล้วทำ damage รอบข้างด้วยนะ อ๋อ เป็นจังซี่ โอเค get เดี๋ยวผมต้องอัพด้านบนแล้วแหละ เพราะว่า ตัวบนมาเยอะมาก ทหารก็ เดี๋ยวผมย้ายมาตรงนี้ก่อน คือเอาง่ายๆว่าผมต้องกันทั้ง ถ้าผมกันข้างบนกับข้างล่างนะเรียนนี้ดีอ่ะ ผมไม่ต้องห่วงข้างบนเยอะ เพราะว่าข้างบนผมยังพอจริงๆบอกว่า <laughs> เยอะอยู่นะ อ้าว ฟินิกซ์ปล่อยไป ปุ้ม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  ติด อุ้ยเวฟ15วะ อย่างเยอะเลย ไม่พร้อม พี่น้อง เดี๋ยว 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 ใจเย็นครับพี่ชาย พี่ชายมาเร็วไป โอ้ย เดี๋ยวเก็บฟินิกซ์ไว้ก่อน ฟินิกซ์ไพ่ตายนี้ อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งนะ นิ้วอย่าไปโดนฟินิกซ์นะ เพราะว่าไอ้พวกนี้ผมยังพอต่อสู้ได้อยู่นะ ผมยังเก็บฟินิกซ์ไว้ก่อน เผื่อสถานการณ์ที่มัน ไอ้นี่จริงๆ อ้าว สถานการณ์ถึงเวลาคาดไป ตุ่ม อ้าว ฟินิกซ์ปล่อยมาเลย ต้องรีบจบ ไม่ต้องรีบจบหรอก ยังไงมันก็ตามไปอยู่แล้วแหละ เรียบร้อย ทำไมเวลฮีโร่ผมเพิ่มน้อยจังเลย ผมก็ว่าผมก็เอาให้มันไปใส่เดี่ยวกับพวก ไอ้นี่เยอะอยู่นะ นะครับ ตอนนี้ก็จบแล้ว ตัวสุดท้าย เอ้า ไม่จบว่ะ บอสเหรอ โอ้โห ลึกไปไหม เหนื่อย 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 โอ้โห บอสมา โอ้ วิ่งเร็วด้วย เลือด 7,000 โอ้ เกาะกลางด้วย แต่ตีดีที่มาตีไม่แรงมากนะครับ ส่งเยอะไปไหม เดี๋ยว เดี๋ยว ฮีโร่ผมต้านไม่ไหวด้วย ถอยมาก่อน ตั้งหลักก่อน Thunderbolt ลง โอเค พอจัดการได้อยู่นะ เพราะว่ามันตีไม่ได้แรงมากนะ มันไม่ได้แบบว่า one shot kill ไอตัวทหารผมว่าพอยืนต้านได้อยู่ แต่อาจจะยังไม่ได้ต้านเยอะขนาดนั้น ตีฟรี ตีฟรีไป ตีฟรีไป อ๋อดีมันไม่กันเวทนะเนี่ย ผมวางเวทมาดีเลย เออดีไปดีไป อันนี้ฮานูมันก็พลังเวทอยู่แล้ว เอาแตกเรียบร้อย เรียบร้อยครับ โอ้โหเราชิงมันเยอะเลย เรียบร้อย 154ครับ ตอนนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับเกม Kingdom Rush Origins ถ้าคลิปนี้ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับผม หากใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ พูดคุยกันหน่อยนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์เลยก็จะเหงาๆหน่อยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ